แม่เอ้ย มา จ้ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จ้ะ ที่ท่านเห็นขณะนี้แม่บัวทองอาบน้ำนะคะ คุณบัวทองจ้า คุณบัวทองควาญจะเด็ด โครมทองโครม ว่ายน้ำนะคะ นั้นว่ายน้ำ หาย หาย ควาญหน่อย ควาญหน่อย <laughs> เก่งแล้ว เก่งแล้ว ควาญเก่งนะคะ ช้างเก่ง ควาญเก่ง เอาอีก เอาอีก ทอง เอาอีก ทอง นอน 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 ทองนอน จ้ะ ที่ท่านเห็นขณะนี้แม่บัวนะคะ พาแม่บัวมาอาบน้ำ ควาญ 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 เอา เอา ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้ว โอ้ย หยุดเลย
อยู่นะ
ควาญใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ เก่งทั้งคนทั้งควาญ เก่งทั้งช้างทั้งควาญ ไป ว่าจะพาเดินผ่านหน้าโรงเรียนไม่กล้า เขินคุณครูเขินนักเรียนนะคะ ควานเขินนักเรียนแล้วหนึ่ง แม่บัวนะคะ ในเส้นทางกลับจ้ะ ตอนมากับตอนกลับก็เส้นทางเดียวกันนะคะ เมื่อกี้กลับว่าจะให้ผ่านหน้าโรงเรียน ควานไม่กล้านะคะ ควานเขิน เขินคุณครูเขินนักเรียนว่านะคะ ให้หกแอบพอ จ้ะ คุณบัวทอง ถูไหม ถูไหม หรือกลับเลย ปกติคุณบัวทองจะถูต้นไม้ก่อนนะคะ รอบนี้จะถูไหม เฮ้ย เร็วแท้ เห็นไหมจ๊ะ คุณบัวทองจะหลุดทางเรียบหายละ เดินไม่รอแม่เลย คุณบัวทอง โป้รอแน่ skill การเดินตกมากนะจ๊ะนี่ แต่ก่อนเคยไปขายกล้วยกับแม่บัวนะคะ ต้องเดินเร็วๆจะเดินเร็วมาก แต่ว่าขายกล้วยบางทีควาน เวลาเดินก็แตะเบรกไว้นะจ๊ะ ควานแตะเบรกให้ เพราะว่าเราเป็นคนเดินช้านะจ๊ะ ขาคนมันจะสู้ยาวสู้ขาช้างนะจ๊ะ โอ้ถูตัวตรงนี้ <laughs> เราไม่ต้องลุก เออ ถูถู โอ้ พี่ควานไม่ลงบ่ อ่ะถูจ้ะถู เออ อาบน้ำแล้วต้องได้ถูนะคะ แซงวะ
แซงนะ เรา
เอาควานให้ลง ลงก่อนควาน อ่ะถู อาบน้ำเราต้องใช้คันนะคะ อันนี้เป็นตึกสีชมพูนะคะ บ้านเราเรียกว่าตึกสีชมพูนะคะ ศูนย์เรียนรู้คู่ชุมชนนะคะว่า เออ คุณบัวทอง เออ คันมาก เออ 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 คัน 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 เออ ท่าสวย ท่าสวย อ่ะ ยกล้อขา ขาเดียวก็มา เออ คัน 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 เออ คัน เออ คันจังเลยค่ะ คัน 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 อีกเมื่อไหร่จะหายคัน อีกเมื่อไหร่จะหายคัน เออ ถูนี่เสร็จแล้วต้องไปล้างตัวออกทีหนึ่งนะคะ แล้วตัวน้องจะเหมือนประมาณว่าเหมือนคล้ายถูขี้ไคลเลยนะคะนี่จ้ะ ประมาณว่าถูขี้ไคลนะจ๊ะ คนเราขัดขี้ไคลอย่างนั้นนะคะ ลักษณะเดียวกันประมาณเดียวกันจ้ะ ถูถู คันตรงไหนก็ถูถูนะคะ เออ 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 คันทุกส่วนของร่างกาย อาจจะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาต่อก่อนก็ได้นะจ๊ะ เอาน้องให้ถูให้เสร็จ นั่นมีการมองหน้า ส่งสายตา เออ คัน คันทุกส่วนของร่างกาย เออ คัน คัน คุณบัวทองคัน ฮะ พอละวะ เออ เออ อ่ะ ปะ พอละมั่ง สงสัยอยากเลิกถูแล้วมั่ง โอ้ ยังคัน เออ คันทุกส่วนของร่างกาย คัน อาจจะสำหรับคลิปนี้ขอฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า ยังไงก็ฝากเอ็นดูแม่บัวทองนะคะ ฝากเอ็นดูแม่บัวทองน้องไรมอนด์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ